โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายนุกับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Pets GO นะหรือก็คือสัตว์เลี้ยงไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ โดยที่เกมนี้ผมได้ stream ไปเมื่อประมาณสัก วันไหนอ่ะ 3-4 วันก่อนมาที่ผม stream ไป แล้วก็คือผมเล่น 3-4 วันก็คือแบบตันแล้วนะ ใช่ ที่จริงอ่ะผมเล่นแค่แบบวันสองวันก็คือตันแล้วนะ ก็คือเล่นแบบทั้งวี่ทั้งวันเลยอ่ะ ตั้งแต่เช้าถึงตอนค่ำอ่ะคิดดูแล้วกันว่าผมแบบ เล่นแบบบ้าคลั่งขนาดไหนนะแบบเนี้ย แล้วก็แบบ ผมมาเล่นก่อนกิจกรรมมันมาประมาณสัก2 วันได้ไหมประมาณนะ แล้วตอนนี้กิจกรรมมันก็มาช่วงวัน ศุกร์ปะใช่ปะมาช่วงวันศุกร์ตอน5 ทุ่มมาหรือว่าวันเสาร์ศุกร์ดิ วันตอนวันศุกร์5 ทุ่มมา โดยที่วันนี้คลิปวันนี้นะที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็คือวันอาทิตย์ตอนเช้านะ ซึ่งผมก็ได้เก็บ ของมาจนสามารถแบบเปิดได้55 อันเลยดูดิ น้ำยากินแทนรักนะครับผมอ่านถูกปะวะอ่านถูกไหมไม่รู้อ่านไปแล้ว <laughs> เก็บน้ำยานะผมมันก็คือบวก1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ในการที่จะได้โชคดี นี่นะ55 ขวดน้ำยาเบียดซิ่ง55 ขวดนะ มาดูกันว่าวันนี้55 ขวดของเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม ซึ่งตอนนี้กิจกรรมฮาโลวีนอยู่นะทุกคนซึ่งผมก็ เอาแป๊บเดียวก็ตัดแล้วนะนี่เลยผมกิจกรรมฮาโลวีนนะที่เขาอัปเดตมานะ มีบอร์ดใหม่มีร้านค้า skin ร้านค้าใหม่นะ แล้วก็นี่ทุกคน ถ้าทุกคนใส่ตัวที่เป็นฮาโลวีนนะทุกคนจะได้บวก luck 20% เนี่ยนะฮาโลวีน5ตัวนะก็จะได้ 20% นะรู้สึกว่าถ้าใส่ตัวเดียวจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ตัวละเท่าไหร่อันนี้ 4% นะตัวละ 4% ถ้าใส่5ตัวก็คือแบบนั่นแหละ ถ้าใส่5ตัวนี้ก็นั่นเลยนะ 20% ป่ะเมื่อกี้ใส่5ตัวก็ 20% เลยทุกคน แต่ว่าทุกคนต้องไปอัพก่อนนะครับผม นี่นะ มันจะชื่ออันนี้ผม ออร่านี่นะอัพถึงขั้นนี้ผมแล้วเราใส่ตัวฮาโลวีนเราจะแบบด้วยความโชคดีขึ้นมา 20% อย่างนั้นก็แบบโชคดีขึ้นมา 20% นะ ก็ชื่อว่าโชคดีก็ต้องโชคดีอยู่แล้ววะ มาทุกคนทุกคนพร้อมกันหรือยังครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ ก็ไปเลย ซึ่งตัวที่ผมอยากได้ก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูตัวที่ผมอยากได้ว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ขึ้นมาตรงนี้ก่อน มา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่แน่นอนนะผมตัวที่ทุกคนอยากได้เยอะแล้วนะ Huge Ghost Face Cat ครับผม1ตัวนะแล้วก็ตัวนี้ Nightmare Cat นี่แบบโคตรสวยเลยกับตัวนี้ทุกคน Night Terror อะไรอ่านว่าอะไรอะ Terror เหรอ Night Terror Dog กับ Night Terror Cat อะ คือแบบโคตรสวยมากเลยนะสีตัวนี้เป็นตัวที่สวยมากเลย ซึ่งในเซิร์ฟตัวนี้มันก็มีคนที่มีอยู่นะ คนนี้บ้าที่มี นี่ครับผมคือแบบมันสวยมากเฮ้ยใครเปิดอะไรได้ Ghost House โอ้โหได้1 ล้านนะเขาเปิดไปแล้วว่ะทุกคน เนี่ยผมจุดพลุนะถ้าเราเปิดได้หลายล้านจะจุดพลุให้เรานะ ซึ่ง ผมเปิดได้ตัว9 ล้าน อันนี้คือไข่ธรรมดาแล้วผมมันไข่ blessing ธรรมดา ไม่ใช่ไข่ blessing ธรรมดาต้องว่าหมุนธรรมดาเลยตอนที่ก่อนกิจกรรมฮาโลวีนมาแค่ ประมาณ2 ชั่วโมงอะผมเปิดได้ตัวนี้อะ เปิดธรรมดาไงแล้วผมแบบ UDFK ไว้กลับดูอีกรอบนึงนี่แบบตกใจเลยว่าเฮ้ย9 ล้าน 5ผมมาเฉยโชคดีอยู่แล้วเนี่ย มาดูกันว่าวันนี้เราจะเปิดได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นผมขอแบบ อันนี้เลยก็ได้ ขอสักแบบ10 ล้านแล้วกันนะขอสัก10 ล้านสักตัวหนึ่งไปไม่ขอเยอะเลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ลุยเลยผม55 ขวดมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง กินนี้ไปก่อนสัก2 ขวดนะทุกคน ค็อกเทลนะ2 ขวดโอเค อันนี้เอาไปก่อน10อันนี้ก็10มา10 Golden Spin 10มา10ครั้งแรกของเราดูซิว่าจะได้อะไรเดี๋ยวผมขอแบบผมขอบูททุกอย่างเลยทุกคน ขออนุญาตเลยผมขออนุญาตแบบบูททุกอย่างเลยนะตอนนี้ อันนี้ถ้าบวกไปมันจะขึ้นปะ ไม่ขึ้นนะมันซ้ำกันจริงด้วยมันไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอละ 700% กับอันนั้นค็อกเทล มาครั้งแรกครับผมพร้อมแล้วก็ลุย ดูซิได้ตัวเลย เอ้ย250,000ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ได้มา3 ตัวเนี่ย <laughs> ได้มา3 ตัวเนี่ยโอเคอย่างนั้นก็ยังขึ้นหลักแสนนะครั้งแรกนะครับผมครั้งที่สอง ครั้งที่สองของเรา โอ้โห10,000ซึ่งทุกคนต้องยอมรับนะผมว่ากิจกรรมฮาโลวีนมันมีแค่ไม่กี่ตัวเองนะมันก็เลยจะแบบสมได้แต่ตัวที่มันแบบค่อนข้างราคาน้อยมากเลยนะ แต่ผมแนะนำจริงๆอ่ะทุกคนไปเปิดไอ้นั่นดีกว่า ไปเล่นแบบธรรมดาดีกว่านะที่ไม่ใช่ฮาโลวีนนะแต่ว่ามันกิจกรรมไงใครมันจะแบบไปเล่นธรรมดาใช่ปะ มันเป็นตัว limited เนี่ยครั้งที่3โอ้โหได้17,000ราคาโคตรต่ำเลยมาต่อเลยครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ของเรา โอ้โห10,000แอนิเมชันมันจะออกไหมวันนี้ ขอแอนิเมชันสักรอบหนึ่งได้ปะเพื่อน ขอร้องแหละ มา ว่าโอ้โห32,000นี่แหละทุกคนมันเกลือจริงๆเลยมันสุ่มได้ยากมากเลยนะเอาจริงวะ ผมลองสุ่มไปประมาณ 5-6 รอบก่อนที่ผมจะอัดคลิปได้ซ้ำก็ยังไม่ได้เลย เนี่ยเข้ามาขิงเราปะคนเมื่อกี้ คนมาขิงผมหรือเปล่า โอ้โห17,000จะได้ไหมเนี่ยวันนี้อ่ะ ขอสักตัวหนึ่ง ขอแอนิเมชันสักตัวหนึ่งไปตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเปิดได้แบบ 5,000เนี่ยเห็นปะ คือแบบ โอกาสมันน้อยจริงๆเลยผมไม่พูดเล่นเลยนะ โอกาสมันน้อยมากเลยนะฮาโลวีนเนี่ย มันมีน้ำยาใหม่ด้วยนะทุกคนอัปเดตมันจะมีน้ำยาไอ้มันชื่ออะไรนะ God Potion ปะ เป็นน้ำยาที่แบบเราต้องเติมซื้อนะไหนๆต้องเติมไปอ่ะ ซึ่ง เห็นเขารีวิวกันมาหมดไปนี่แบบเป็นหมื่นเลยปะ รู้สึกจะเป็นหมื่นหรือเป็นถ้าไม่หมื่นก็เกือบหมื่นอ่ะ เออ คือแบบหมดเยอะจริงๆ อันนี้คืออะไรเอาไปเอาตกใจหมดนึกว่าอะไรมาผมครั้งสุดท้ายของเราครับผมใน10 รอบ โอ้โหแสนมาตัวเดียวว่ะชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงทุกคน ลางสังหรณ์เริ่มมาแล้ว ให้ไปเลย ไปอีก5 ขวดแล้วกัน มา ไปอีก5 ขวดแล้วกันทุกคนเอ้ยขวดที่11โอ้โห 5,000 บาท1 ใน 5,000ไม่ใช่5,000 บาท โอ้โหเครียดเลยวะเอ้ย500,000มาเว้ย500,000มาแล้วเว้ยครั้งที่12 500,000มาแล้ว หลักล้านหน่อยเถอะหลักล้านหน่อยเถอะ หลักล้านหน่อยโอ้โหไม่หลักล้านอ่ะขอ100 ล้านเลยได้ปะ ขอหวัง100 ล้านเลยได้ปะมันต้องมาสักรอบเหรอวะ ต้อง50 รอบอ่ะต้องผมมาสักรอบปะ อันนี้ใช่มันต้องมาสักรอบแล้วปะ เออ ขอแหละขอแหละบอกเลยว่าขอแหละ เออต่อเลยผมโอ้โห โอ้โหเออล้านอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห ได้กลิ่นอ่ะผมว่าผมได้กลิ่นแล้วทุกคนเอาจริงปะ <laughs> ผมได้กลิ่นแห่งความเกลือแล้ว โอ้โห โอ้โห30 ขวดสุดท้ายแล้วทุกคนพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันต่อเลยครับ เฮ้ยเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ตัวหลักล้านผ่านไป มาหามัน ตัวหลักล้านผ่านไปต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยมาเหอะมาเหอะ เนี่ยโหพี่โอ้โหพี่ อย่าเพิ่งไปหวังหลักร้อยล้านเลยตอนนี้ หวังหลักล้านก่อนดีกว่ามั้ง โอ้โหตอนนี้อีกแล้ว มันซ้ำครับพี่ พี่ครับมันซ้ำครับ โอ้โห10 ขวดเดี๋ยวผ่านไปแล้ว โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอ้ย500,000อีกแล้วมัน หลักล้านหน่อยเถอะได้โปรด please ได้โปรด please <laughs> 2,000ยังวะ โอ้ยเครียด เครียดเลย 2,000ยังวะ ไป อย่าไปยอมแพ้ทุกคน มันต้องมาสักรอบเหรอวะโอ้ย ไม่มาสักรอบเลย ไม่มาสักรอบเลยวะ สักทีเหอะพี่ รู้นะว่าแอบ ดวงไม่ดีอะตรงนี้ไปเราย้ายที่อีก ดวงไม่ดีแล้วดวงไม่ดีแล้ว มาตรงนี้ดีกว่า อยู่บนยอดนี่เลยครับผมนี่รักปาร์ตี้ อีกแค่เท่าไหร่อีกแค่5 วันเอง5 วันนี้ผมน่าจะเก็บของได้สุ่มพวกนี้ได้รอบหนึ่งเลยมั้งเนี่ย ได้แค่นี้เอาเคลียร์ตรงนี้แหละ ไปเลย ขอเหอะขอเหอะโอ้โหโคตรเกลือ แบบ โคตรเค็มอ่ะขอเหอะพี่โอ้โห 5,000 โอ้โห ครับผม อันนี้แบบวิธีนี้ที่จริงหวังแบบหลักล้านไม่สัก 3-4 ตัวด้วยซ้ำนะสารภาพเลย แต่แบบ ไม่อยากหวังแล้ววะ รู้สึกไม่อยากหวังแล้ววะ รู้สึกท้อแล้วไม่อยากหวังละ โอ้โห9 คนสุดท้าย9 คนสุดท้ายแล้วนะเพื่อน เพื่อน <laughs> มันเกลือจังวะ ไม่เคยเกลือขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วเกลือขนาดนี้มาก่อน โอ้โหเอฟเฟกต์แบบปึ๊กปังปึ๊กปังปึ๊กปังเดี๋ยวได้เลย จริง โอ้โห มันขึ้นแต่หลักแสนอ่ะมันไปหลักล้านให้ผมเลยทุกคน5 คนสุดท้าย ได้โปรด ได้โปรดโอ้โห ไม่อยากโปรดแล้ว จริงไม่อยากโปรดแล้วตอนนี้ ไม่อยากโปรดจริงๆโอ้โห โอ้ my god ความเกลือนี่มันช่าง เค็มปี โอ้โห สุดๆครับผม สุดๆเลย3 คำสุดท้าย <laughs> ไม่อยากกดแล้วไม่อยากเล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว2 คำสุดท้าย โอ้ เครียดว่ะ เล่นไปทำไมเนี่ย2 คำสุดท้าย โอ้โห ไม่ต่างจากเดิมเลย <laughs> เอาไปครั้งสุดท้าย ได้โบสครั้งสุดท้ายแล้วโอ้โห ครับผม55 ขวดของผม ตามนั้นเลยครับทุกคนตามที่ทุกคนได้เห็นเลยอะ โคตรเกลือ โคตรเค็ม โคตรของโคตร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  โคตรจริงๆท้อว่ะ มีอะไรขายป่ะ อันนี้มาเอามา ซื้อมา เดี๋ยวผมจะลองเปิดไข่ธรรมดาให้ทุกคนดูสักหน่อยป่ะ เอาป่ะเอาป่ะ แป๊บหนึ่งนะขอดูนี่ก่อน ของพอครับหรือเปล่าอันนี้ไม่รีเลย คือแบบมันโคตรเค็มเลยอ่ะทุกคน เป็นอะไรที่เค็มมากเค็มแบบเค็มสดๆ ครับได้6 ขวด แต่อันอื่นเราจะพอหรือเปล่า อันอื่นเราไม่พอแล้วนะอันนี้แค่2 ขวดเองเห็นปะ วัตถุดิบเราทำไม่พอแล้ว จริงวัตถุดิบไม่พอนะ ครับมา ได้2 ขวดเหรอ สัก3 ขวดได้ปะ เดี๋ยวผมลองดูนะทุกคนว่า3 ขวดได้ปะ ไม่ได้3 ขวดเลยนะ โอเค3 ขวดป่ะ ได้3 ขวดครับผมมา เดี๋ยว3 ขวดนี้ผมไปเปิดธรรมดาดีกว่าทุกคน มาดูกันว่าเปิด3 ขวดธรรมดา <coughs> โอ้ยเจ๋งแหบ มาดูกันว่าเปิด3 ขวดธรรมดาผมจะได้อะไรบ้าง มาดูนะว่ามันจะดีกว่ากันหรือเปล่าอันนี้คือแบบ ผมนี่แบบกุมขมับเลยอะเอาจริง มา ผมกลับไปไข่ธรรมดาแล้ว มาดูดิว่า3 ขวดของผม ได้เลยหรือเปล่า อ่ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วก็1 2 3มา3 ขวดธรรมดาที่ไม่ใช่ฮาโลวีนนะนี่คือไม่ใช่ฮาโลวีนทุกคนมาดูว่าจะได้อะไรไหม จัดไป3 ขวดธรรมดา โชว์เข้าไป ว่าดวงกูหมดแล้วจริงๆ เอ้ดวงกูหมดแล้วแหละก็ว่า <laughs> น้องๆ คือแบบ เปิดไม่ได้ตัวเลยโอ้โหแม่งอยู่ที่ดวงผมแล้วแหละผมว่า ไป ท้อเนี่ยท้อในการเล่นแล้วโทษจิตเจ็ดแล้ว เนี่ยเห็นปะ ดูดิ โอ้โห มาเปิดไข่ธรรมดาได้เป็นล้านอ่ะ เออ โอ้โห จุดพลุเลย จุดพลุเลยอ่ะ เปิดไข่ธรรมดาได้เป็นล้านอ่ะเปิดไข่นั้นแบบเกลือแบบเค็มปีอ่ะ มา ไข่สุดท้ายของธรรมดา10 ล้านชูไป โอ้โห 75,000ให้ได้ โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็เรียกได้ว่า ให้ดูให้คลิปนี้เป็นแบบสำหรับคำตอบนี่นะ ดูคลิปนี้ผม
รสมันแบบว่า เค็มปี๋
เค็มปี <laughs> มันเค็มจริงทุกคน55 ครั้งแบบไม่ได้เลยไม่ขึ้นหลักล้านเลยด้วยซ้ำ นี่คือผลประกอบการนะผม ผมนี่ท้อมากเลยเอาจริง มันก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะทุกคนว่าถ้าทุกคนเปิดไข่ฮาโลวีนทุกคนก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะเพราะว่ามันแบบ โอกาสออกมันน้อยมากจริงๆนะ ถ้าทุกคนแบบอยากได้ตัวแบบหลักล้านจริงๆนะถ้าแบบไม่ซีเรียสว่าเป็นกิจกรรมฮาโลวีนก็ไปเล่นไข่ธรรมดาดีกว่าครับผมว่าโอกาสออกมันง่ายกว่านะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ